สวัสดีค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับคลิปที่ผ่านมานาวิกาธิปัตย์สารได้นำเสนอคลิปวิดีโอเรื่องสมุททานุภาพฉบับชาวบ้าน ซึ่งเขียนโดยพลเรือเอกสามารถจำปีรัตน์ค่ะ ซึ่งในส่วนของตอนที่หนึ่งนะคะ ที่ได้กล่าวถึงความสำคัญและประโยชน์ของทะเลได้นำเสนอไปแล้วนะคะ โดยน้องฟางค่ะ และในส่วนของตอนที่สองนะคะ ในเรื่องของปัจจัยทฤษฎีของสมุททานุภาพนำเสนอโดยน้องแอมค่ะสำหรับสัปดาห์นี้นะคะ เป็นตอนที่สามค่ะ เป็นองค์ประกอบของสมุททานุภาพ ซึ่งเป็นหัวข้อสุดท้ายนะคะ ที่จะขอกล่าวถึง ซึ่งจะเป็นบทสรุปของเนื้อหาทั้งหมดค่ะ สมุททานุภาพเกิดจากปัจจัยเสริมสร้างห้าประการ อันเป็นสิ่งที่รัฐหรือประเทศมีมาตั้งแต่เริ่มแรกบวกกับคุณลักษณะของรัฐบาลหรือผู้ปกครองประเทศ ซึ่งเป็นปัจจัยที่หก ที่เล็งเห็นถึงความสำคัญของการใช้ประโยชน์จากทะเลและมุ่งที่จะเสริมสร้างสมุททานุภาพของประเทศอย่างจริงจัง องค์ประกอบของสมุททานุภาพมีทั้งหมดสี่กลุ่มหรือสี่ประเภท มีอะไรบ้างไปดูกันค่ะ หนึ่ง กองเรือพาณิชย์ เปรียบเสมือนเส้นเลือดใหญ่ที่หล่อเลี้ยงระบบเศรษฐกิจของประเทศ ที่จะมั่งคั่งร่ำรวยได้จากการขนส่งสินค้าเพื่อการพาณิชย์และการเดินเรือโดยสารข้ามสมุทร สอง กองเรือรบ เพื่อคุ้มครองกองเรือและเส้นทางเดินเรือพาณิชย์พ้นทะเลและเพื่อรักษาความมั่นคงและผลประโยชน์ของชาติทางทะเล สาม ฐานทัพและท่าเรือเพื่อเป็นที่จอดพักและรับการส่งกำลังบำรุงสำหรับกองเรือรบ และเป็นท่าสำหรับขนถ่ายสินค้าสำหรับเรือพาณิชย์ทั้งภายในประเทศและพ้นทะเล สี่ อู่ต่อเรือและซ่อมเรือเพื่อเป็นฐานของอุตสาหกรรมหนักทางทะเลของประเทศในการสร้างและซ่อมบำรุงเรือพาณิชย์และเรือรบค่ะและองค์ประกอบของสมุททานุภาพข้างต้นที่ได้กล่าวมาเมื่อสักครู่นะคะไม่มีพระเจ้าธรรมชาติหรือศาสดาองค์ใดประทานมาให้รัฐชาติทั้งหลายตั้งแต่ต้นแต่เป็นสิ่งที่ประเทศนั้นๆจะต้องสร้างขึ้นเองซึ่งเป็นผลิตผลหรือดัชนีชี้วัดตัวตนกำลังอำนาจหรือศักยภาพที่แท้จริงของสมุททานุภาพของชาตินั้นค่ะโดยมีปัจจัยเกื้อกูลทั้งหกและองค์ประกอบทั้งสี่มาวิเคราะห์เป็นองค์รวมค่ะสำหรับคลิปหน้าฝากทุกคนติดตามนะคะว่าจะเป็นหัวข้อเกี่ยวกับเรื่องอะไรนั้นและยกกรณีตัวอย่างเกี่ยวกับเรื่องใดฝากทุกคนกดติดตามด้วยนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนค่ะ